EP 7 แนะนำฟังก์ชันการทำงานของแอป Capcut มีอะไรบ้างไปฟังกันเลย EP นี้เราจะไปดูเอฟเฟกต์ของแอป Capcut กันครับทุกคน กดตรงเอฟเฟกต์ได้เลยครับ มีให้เราเลือก 2 แบบงั้นเราไปดูเอฟเฟกต์ร่างกายก่อน เอฟเฟกต์นี้จะขยายรูปหัวเราให้เป็นรูปการ์ตูนแบบนี้ครับ เราสามารถแก้ไขได้โดยกดตรงเอฟเฟกต์ปรับแก้ไขและเลือกขนาดครับ หรือถ้ามีรูปภาพซ้อนอยู่ให้เรากดตรงวัตถุและเลือกรูปภาพรูปนั้นครับ เสร็จแล้วเรามาดูในหัวข้ออารมณ์กัน ก็จะเป็นเอฟเฟกต์อารมณ์ตามใบหน้าของเราแบบนี้ครับ เราก็ปรับแก้ไขเอฟเฟกต์ได้ครับ แบบนี้เลย จากนั้นไปดูเอฟเฟกต์วิดีโอกัน ก็จะมีหัวข้อที่เป็นกระแสนะครับ แบบนี้เลยเอฟเฟกต์ใน CapCut มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆสำหรับคนที่เพิ่งใช้แอป CapCut ลองเล่นเอฟเฟกต์ดูนะครับ มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้เอฟเฟกต์ครับ ถ้าเราจะตั้งค่าเอฟเฟกต์ก็กดตรงเอฟเฟกต์นะครับ ถ้ามีรูปภาพเยอะให้กดตรงวัตถุและเลือกรูปภาพนั้นครับ หรือกดตรงปรับแก้ไขเพื่อปรับเอฟเฟกต์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 7 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย